หนึ่งในโครงการผลิตสื่อธรรมะเพื่อการสร้างคนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม โดยพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโย
โสณะโกฬิวิสะ บุตรเศรษฐีผู้สมบูรณ์พร้อมในทุกสิ่ง ตอนที่หนึ่ง ชีวิตของมนุษย์ที่มีความรุ่งเรืองและมั่นคงดำรงอยู่ได้ ก็เพราะมีบุญคอยเกื้อหนุนค้ำจุนอยู่ตลอดเวลา เมื่อใดที่บุญส่งผล ดวงบุญในตัวสว่างไสว เมื่อนั้น ชีวิตก็ย่อมเจริญรุ่งเรือง แต่คราวใด ที่บุญอ่อนกำลังลง ดวงบุญในตัวเริ่มเศร้าหมอง ชีวิตก็ร่วงโรย ประสบความล้มเหลว ความทุกข์กายทุกข์ใจ ก็ประเดประดังเข้ามา ผู้รู้ผู้มีญาณทัศนะ จึงหมั่นเติมบุญในตัวอยู่เป็นนิจ ทำดวงบุญให้สว่างไสว ด้วยการสั่งสมบุญอยู่เสมอ เพราะบุญ คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิตของตัวเรา ดังชีวิตของผู้มีบุญท่านหนึ่ง ซึ่งท่านได้มีโอกาสสั่งสมบุญมา อย่างตลอดต่อเนื่อง ได้สร้างบุญกับเนื้อนาบุญอันเลิศ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลายพระองค์ ทั้งยังตั้งผังของชีวิต ด้วยการอธิษฐานจิต ในขณะที่ใจกำลังผ่องใส ด้วยอานุภาพแห่งบุญ ที่ได้กระทำไว้ จึงส่งผลให้ท่าน เกิดมาพรั่งพร้อมบริบูรณ์ ด้วยสมบัติทั้งปวง ที่ชนทั้งหลายปรารถนา นักสร้างบารมีท่านนี้คือ โสณะโกฬิวิสะนั่นเอง ในดินแดนอันมีนามว่าจำปานครแห่งแคว้นมคธ ได้มีตระกูลมหาเศรษฐีประจำนคร ตระกูลหนึ่งนามว่า โกลิวิสะ ท่านโกลิวิสะเศรษฐี มีบุตรชายคนหนึ่งนามว่า โสนะ นับตั้งแต่เด็กน้อยโสนะปฏิสนธิในครรภ์มารดา โภคสมบัติเป็นอันมาก ก็บังเกิดขึ้นแก่ท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดา แม้ในวันที่เด็กน้อยคลอดออกจากครรภ์ ชาวเมืองทั้งสิ้น ต่างก็ส่งเครื่องบรรณาการให้แก่ท่านเศรษฐีเป็นจำนวนมาก โสณะโกฬิวิสะ เป็นสุขุมาลชาติ มีรูปกายงดงามผุดผ่องดังทองคำ สัมผัสแห่งร่างกายของเขา อ่อนนุ่มดังปุยสำลี ที่ปั่นอย่างดีถึงร้อยครั้ง ฝ่ามือและฝ่าเท้ามีสีแดง งามคล้ายดังดอกชบาแดง และที่พื้นเท้าทั้งสองข้าง มีโลมชาติหรือขนอ่อนๆดังปุยสำลีเป็นที่น่าอัศจรรย์ โสณะโกฬิวิสะ เป็นที่รักดังแก้วตาดวงใจของบิดามารดา เมื่อจะเดินทางไปในที่แห่งใด บิดามารดาจะให้บริวาร ปูพรมเพื่อให้เขาเดินไปอย่างสะดวกสบาย แต่ถ้าหากมีสิ่งใดที่โสนะไม่พอใจ เขาก็จะกล่าวคูหมู่ญาติและบริวารว่า ตนจะเหยียบลงไปที่พื้น จะไม่เดินไปบนพรมที่บริวารได้ปูไว้ เพียงเท่านี้ บิดามารดาและหมู่ญาติทั้งหลาย ก็จะยอมตามใจทุกประการ ครั้นเจริญวัย บิดามารดาได้สร้างปราสาทขึ้นสามหลัง เพื่อให้เป็นที่พักอาศัยของโสนะ ในแต่ละฤดู ยังจัดหาหญิงสาวที่มีความงาม มาคอยบำรุงบำเรออีกเป็นจำนวนมาก ทุกสิ่ง ที่อยู่รอบกายล้วนแต่ละเอียดประณีตทั้งสิ้น เขาดำรงอยู่อย่างสะดวกสบาย เสวยกามสุขทั้งปวง ประหนึ่งเทพบุตรบนสวงสวรรค์ฉะนั้น แม้แต่ข้าวที่โสนะรับประทานในแต่ละมื้อ ก็เป็นข้าวสาลี ที่เพาะปลูกอย่างพิถีพิถัน โดยท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดา จะให้คนปลูกข้าวสาลี ในที่นาที่มีเนื้อดินอุดมสมบูรณ์ แล้วให้รดด้วยน้ำสามอย่างคือ น้ำธรรมดา น้ำผสมน้ำนม และน้ำผสมน้ำหอม เมื่อถึงคราวที่ข้าวตั้งรวงเป็นน้ำนม ก็ให้นำผ้าเนื้อละเอียดมามุงบัง เพื่อป้องกันแมลงมากัดกิน และเพื่อให้รวงข้าวมีเมล็ดที่อ่อนละมุน ในคราวที่รวงข้าวเริ่มแก่ ก็ให้พรมทุ่งรวงข้าวด้วยน้ำหอมอย่างดี จนท้องทุ่งนามีกลิ่นหอมเป็นที่โจทย์ขานของชาวเมืองทั้งหลาย กระทั่งเมื่อถึงคราวเก็บเกี่ยว บริวารของเศรษฐีจำนวนนับแสนคน ได้เกี่ยวข้าวนำมาใส่ไว้ในยุ้งฉางที่มีเครื่องหอมต่างๆ ปูลาดอยู่ภายใน แล้วให้ปิดประตูไว้ เพื่ออบกลิ่นให้หอม เป็นเวลานานถึงสามปี แล้วจึงค่อยเปิดประตูยุ้ง ซึ่งในเวลาที่เปิดยุ้งนั้น ได้มีกลิ่นหอมตลบอบอวลไปทั่วทั้งเมือง ข้าวสาลีที่ตำ นำแกลบและรำออกแล้ว ท่านเศรษฐีก็ให้เหล่าบริวาร นำข้าวมาร่อน ด้วยตะแกรงทองคำนับร้อยครั้ง ข้าวที่ได้จึงมีเม็ดงาม เมื่อนำไปหุงแล้ว ก็มีกลิ่นหอมและมีสีขาวคล้ายดังดอกมะลิ จากนั้น บริวารจะคดข้าวสวยใส่ในภาชนะทองคำ วางบนภาชนะเงิน ที่เต็มไปด้วยข้าวปายาตข้นที่กำลังร้อน แล้วจึงน้อมเข้าไปให้โสณะโกฬิวิสะรับประทาน ในแต่ละวัน โสณะได้รับประทานอาหารอันประณีตอย่างนี้ ไม่เคยว่างเว้น ในครั้งนั้นเองพระบรมศาสดาของเรา ได้ประทับอยู่ณกรุงราชคฤห์ มหานครแห่งแคว้นมคธ พระพุทธองค์ทรงประชวรด้วยโรคเล็กน้อยอย่างหนึ่ง ต้องเสวยยาถ่าย หมอชีวกะโกมารภัจ แพทย์หลวงประจำพระราชวัง จึงได้ถวายการรักษา โดยกราบทูลพระศาสดาว่า ไม่ควรที่พระพุทธองค์ จะเสวยพระกยาหารที่ปรุงด้วยน้ำต้มผัก จนกว่าพระวรกายจะหายเป็นปกติ ครั้นต่อมา เมื่อพระวรกายทรงหายเป็นปกติดีแล้ว มหาชนชาวเมือง ต่างก็พากันจัดแจงเครื่องไทยธรรม เพื่อเตรียมที่จะถวายภัตตาหารอันประณีต แด่พระพุทธองค์ ในเช้าวันนั้นเอง พระมหาโมคคัลลานเถระ คิดว่า ในวันนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า สมควรได้ปฐมบิณฑบาตจากที่ใดหนอ ครั้นแล้ว ท่านได้มองเห็นโสณะโกฬิวิสะ เข้ามาในญาณทัศนะ จึงคิดว่า โสณะนี้ บริโภคแต่ข้าวสาลีหอม ที่รสด้วยน้ำหอมและน้ำนมสด ซึ่งหาได้ยาก ไม่ใช่ของทั่วไปแก่ชนเหล่าอื่น เราจะนำเอาบิณฑบาต จากโสณะบุตรเศรษฐีนั้น มาถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า แต่ระยะทางจากกรุงราชคฤห์ถึงจำปานคร นั้นยาวไกลหลายสิบโยชน์ พระเถระจะได้ภัตตาหารมาด้วยวิธีการใด โปรดติดตามตอนต่อไป